สบายดีจ้าป้าลุงสุขุสุคน สบายดี มื้อนี้ แม่น้อยเพิ่นสิไปส่งสาวอ้นเด้อจ้า ส่งสาวอ้นเพิ่นสิไปมุก ไปขามไปลิ้นมุกเพิ่นก็ขนเครื่องขนหยังมาเรียบร้อยแล้ว ให้แม่น้อยไปส่งหาแม่น้อยไปส่ง เพิ่นไปอันนั้นเนาะ3 โมงไปพอดีแลงๆพี่น้องเอ้ยไปฮอดพุ่นน่ะคือสิแลงๆมันแลงแหละ เยียรถก่อน เพิ่นก็ขนเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว แม่น้อยสิ เมี้ยนรถก่อน มาแล้วบ่ทางนั้นพ่อ มาแล้วบ่ หึ สบายดีป่าลุงเร็ว
สวัสดีจ้าป้าลุง
เอาเชือกออกก่อนท้อง เอาเชือกออกก่อน เอาจอกเอาไว้อยู่ใน ห้านเป็นน้ำ เออคนน้ำไว้
คนนั้นน้ำออกก่อนพี่น้องเอ้ยจักน้ำมาแต่ไส
โอ้ยเอาขึ้นไว้เขาเด้อท้องเด้อส่งสิเอาไปยิบพี่น้องเอ้ย ปลาอยู่รถเลยอ่ะ เออ
ซื้อน้ำเนาะ
ซื้อน้ำมาไว้ว่าวันเกิดเจ้าแขกคนมาเด้ลูกเอ้ยไปแทงไปเอาที่พุ่นไป ดึงผ่านสุดที่รถ
เราก็ไปขำเนาะแม่เนาะ
เออเราไปกัน
เออขอเมียนนะ
ข้างหน้าอีกเด้อ
จอก
น้ำข้างหน้า คนหลังรถไป ดึงออกขึ้นไป อย่ามัน ยังไง เออ
ทงไผทงลาวแล้วเนาะ
เบิ่งเออ
เอาหุ่มไปพร้อม
นี่ไง ไอ้นางทองเอาอันของที่มา
ขึ้นเมียน
ถ้ารถหกหลายพี่น้องอันนี้เอาขึ้นไว้ในเรือนเขา ในแก้ทางเขาเด้อ อันนั้นฟังเบื้องนั่นเด้อฟังเบื้องที่นอนนะ เอามาอยู่รถ
พาโทน้ำยังหลายแท้
เอาไปเกาะไปก่อนเท่ากันไปเกาะ ก่อนเอามาใส่ดี ซื้อไว้วันเกิดเลยล่ะ
มื้ออื่นก็แม่มาเกิดโรงงานเรียว
เอาใส่ดีๆเด้อ ขี้ฝุ่นหลายพี่น้องเอ้ยฝุ่น
อนามัยเนาะขี้ฝุ่นหลาย
พูดทางพูดไป
อนามัยรถพี่น้องเอ้ย ตาเมฆบ่ได้อยู่นำซ้ำวันเกิดน้องนัดค่ะ โอ้ยเต็งเท่งน้อยเอ้ย มาและบ่ยังบ่มา รถนี่ค่ะล่างพี่น้องเอ้ยเพราะว่าล่าง ใหม่ๆเอี่ยมเลย
ขี้ดินหลายโพดพี่น้อง
โพดเนาะขี้ดินกันเลย
โพดนี่ไหน
ลายแฮงเลย
ก็แล้วก็บอกทำไมมันไหลกับพื้นของผมนะ คนนั่งอยู่หมดเลย
น้องรัฐก็ไปนำแม่น้อยเพราะว่าเพิ่นไปคนเดียวก็มาค่ำและย้านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่านี่ก็3 โมงแล้วพอดีขี่ฮอดพู้นก็ประมาณ4 โมงกลับมาอีกเนาะแม่เนาะ มันมืด
บ่ของเราเหรอ เอาเขาไปนะมันแม่นแล้ว
หากระเป๋า เขาเข้าได้บ่เลยแม่
เอาให้เรา
ย้านมันบ่เบิดกันเนาะ
ย่านมันบ่หมดกันพี่น้อง
ทางหลังคานั่น
มาแล้วบ่ลุง
มาแล้วบ่ กินหยังอะนะ สบายดีป่ะลุงน่ะ
กันกับตัวนี้ เสร็จก่อนนี่เอา ท้องผู้ไปเสร็จ
มันเปื้อน
ได้เอาแพรมาเสร็จให้เรามันเปื้อนมันจะเอาขึ้นรถที่จะฝุ่นเนื้อรถของมันเนาะ เราจะเอาไปบ่อันนี้ฮะ
เอาไปให้ไผ
ไปเฮ็ดเพียง โอ้ย อ๋อกระดาษทิชชู่นะทองแพรนะแพรขาด
มาพี่น้องเอ้ยขึ้นรถแล้วมาแล้ว เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
ได้
เฮ้ย
เออนี่เด้เอ้าเขามาใส่ผ้าห่มจ้ะนี่
มันได้ดิ
ได้บ่เป็นหยังดอกมันก็บ่ได้โอ้ย นี่
รถน้ำพันน้อยซะเนาะ
ได้เชื่อคนนี้นี่ เออเด็ด
แน่
ได้
ห้องไปแล้วน้ำอันนี้มาบอกแล้วน้ำอยู่เทิงไหน เออไปแล้ว
นั่งนับไปที่นี่
เออไปทางหน้าน่ะ
เออนี่ดิถูก10,000 กีบ ถือว่าถูกซีซีครับแต่โอ้ จะที่ได้ขึ้นหรือบ่
คอยนะเนี่ยพอให้ทางแน่นะของคอยก็ขน้อยบ่ได้เล่นเลขว่ะขน้อยบ่มักเล่นเลขว่ะ
ว้าวเขาคือบ่บอกเอา เอาซื้อนั่น ถ้าออก04 01441นั่นหลายถูกหลายเลยแหละบอกรถว่าหลาย ต้องร้อยไปเลยสิโลละร้อย
คอยลืมคิดพ่อว่าเลขออกมือนี้
เออ
เพิ่นก็บอกว่าเลขวันที่30เด้อเพิ่นบอก
เอาก็เลขไทยมือ
ไทยมันออกปีใหม่บ่ออกเด้มาออกก่อนเนาะ
หน่อยเด้
เลยออกก่อนปีใหม่
ถือเลข44พี่น้องเอ้ยถือก็บ่ได้10,000 กีบ
10,000ก็ได้900,000
900,000ก็ซื้อเลขเบิดบักหลายๆค่ะเลข ลอตเตอรี่อีก2 ใบจ้ะ ขาดทุนเด้อถึกเลขอ่ะ ซื้อหลายเกิน
หลาย
คันออกอันนั้น1441นั่นเออเขาได้หลายอันนี้เขาสิเหลืออยู่เงินสิเหลือพอเห็นวันเกิดลูกอยู่อย่างว่าหวังแน่นอนโอ้ยไปไปไปเก็บหายนะก้นไป ไปค่ะ คืนนี้บอก
ໂອ້ຍ ອາເທິງເດີຍ ອາເທິງເດີຍ ໃສ່ເກີບຫຼໍ່ແທ້ ອາເທິງເດີຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເອີ ເພິ່ນມັກແຫຼະ ເພິ່ນມັກ.
ມັກໄດ໋ ໄດ້ຂຶ້ນລົດມັກໄດ໋.
ແມ່ນແລ້ວ ບໍ່ຊອບປານໃດ.
ຂຶ້ນລົດມາແລ້ວເດີຈ້າ.
ນັ່ງໃຜນັ່ງລາວດຽວນີ້.
ຂັບກັນເລີຍເນາະ ລົດນ້ອຍເນາະ.
ເອີ ລົດນ້ອຍ
ຂັບກັນທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສາມຄົນພໍດີນັ່ງ.
ເອີ ສາມຄົນ
ສາມຄົນພໍດີນັ່ງ.
ພໍດີນັ່ງ.
ບໍ່ ແລ້ວກໍອັນນັ້ນນຳນະ ເຄື່ອງນຳໃນ ບໍ່ ເຄື່ອງພ້ອມເດ້ເນາະ ອ້ນເນາະ ມັນເລີຍປວດຂາ.
ແລ້ວລົດເພິ່ນກໍມີຕູ້ເຕັມຂ້າງຫຼັງ.
ເອີ ຄັນວ່າອັນນັ້ນນະ ເຮົາ
ເອີ ສະບາຍ
ທາງຫຼັງໝົດນະສະບາຍ.
ເອີ ຄັນບໍ່ມີຕູ້ຫັ້ນ ມັນກໍຂອງເຂົ້າຫຼັງມັນກໍແລ້ວ.
ແມ່ນແຫຼະ ແຮງລົດນ້ອຍພັດແຮງໃສ່ນະເນາະ ໃສ່ຕູ້
ໃສ່ຕູ້
ເອີ ໜັກຕູ້ນັ້ນກໍພູດໜຶ່ງ
ໜັກຕູ້ກໍພູດໜຶ່ງເລີຍ.
ຕູ້ກໍບັກໜັກ
ໄດ້ຈັ່ງຂຶ້ນໄດ້ຈັ່ງວ່າເອົາຕູ້ໄປໃສ່ລົດ.
ຈັກແຫຼະ
ຢາກຟັງ
ສຽງເພງນີ້ແລ້ວ
ມີເພງ
ໄປໃສກະມີເພງຢູ່ໃນລົດ ຈັ່ງຊີ້ຊະ.
ເປີດທ້າຍຂຶ້ນໂລດ.
ເອີ ເປີດທ້າຍຂຶ້ນແລ້ວກໍໃສ່ລົດເອີຍໝອນ.
ຍິບຍັບຍິບຍັບ.
ເອີ
ມັນດັງໆເນາະ.
ເອີ ຍິບຍັບຍິບຍັບຊະເລີຍ.
ເທ່ໄປອີກເດ້.
ເອີ ແນວມັນແຫຼະ ມ່ວນໄປອີກ. ໄປໃສກໍເປີດແລ້ວໂລດ ດຶງສາຍໄຟມາແລ້ວກໍສຽບໂລດ ແລ້ວກໍເປີດເພງໂລດ.
ພໍດີລົດຕູ້ໄຄຢູ່ໄດ໋ ເອົາມັນ ລົດຕູ້ນີ້ຄັກແລ້ວ ມັນໃຫຍ່ມັນກວ້າງເນາະ.
ເອີ ເຮັດຄາຣາໂອເກະໂລດແຫຼະ ຄັນລົດຕູ້ນະເນາະ ເຂົາເຮັດຄາຣາໂອເກະໃສ່ໂລດແຫຼະ.
ເອົາໂທລະທັດໃສ່ໃນຫັ້ນໂລດ.
ຄືມີແພນດ້າເລີຍຈ້າ.
ໂຊໂອນ
ຄືມີແພນດ້າເລີຍ.
ມັນຍັງຊ້ຳຢູ່ເນາະ ນ້ອງອ້ນເນາະ.
ເອີ ຈັກໜ້ອຍກໍເຊົາ ເຂົາຊ້ຳປົກກະຕິ ເຮັດໃໝ່ແບບນີ້ນະ. ຍັງອັນນີ້
ອາທິດເດືອນໜຶ່ງພຸ້ນລະ ມັນຈັ່ງຊິຫາຍໝົດ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່ 20 ມື້?
ຮະ?
ຍັງ.
ບໍ່ທັນຮອດ 20 ມື້ຊ້ຳນັ້ນ 10 ກວ່າມື້.
ເອີ ລະວັງໄດ໋ ປາແດກປານາຍນະ. ຄັນບໍ່ອ້ນ?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່.
ເອີ ສະແດງວ່າດີເຕີບເນາະເຈົ້າເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຄັນ.
ບໍ່ ຄັນແພ້ນີ້ມັນຊິຄັນໂລດເນາະ. ແມ່ນບໍ່?
ກິນຫຍັງຫັ້ນນະ ກິນຍອມໆ ກິນພັງໆ ເບິ່ງ.
ຍອມໆ ເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຂ້າວກໍກິນນັ້ນເຕັມໝາກ.
ເຮົາກໍພັງໆຢູ່ ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ຄືນນີ້ກໍ
ຈິບແຢບໆ ກິນເບິ່ງກ່ອນ.
ຍອມໆຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ແຜມັນແຫ້ງເບິດແລ້ວເນາະ ມັນກໍໄດ້ແລ້ວ 2 ອາທິດ.
ບໍ່ແດງທາງນີ້ເລີຍ ຖືວ່າໂອເຄແລ້ວ. ບາງຄົນນະແດງໆໄດ໋ ແດງໃນປາຍມັນນີ້ນະ. ບາງຄົນເຂົາແດງເລີຍໄດ໋ ບາງຄົນເຂົາໄປເສີມມານະ.
ເອີ ແດງເລີຍໄດ໋.
ເອີ ແດງເລີຍ ເຂົາເຫັນຫຼາຍໄດ໋ອ້ນເອີຍ.
ເຮົາເຫັນນະ
ໃນປາຍໆມັນແດງເລີຍ.
ປາຍແດງເລີຍ.
ແມ່ ປາຍມັນສີອອກມາແລ້ວມັນແດງ.
ເອີ ມັນແດງເລີຍ.
ບາງຄົນນະ ຊິລິໂຄນຈົນສີກະໂດກມາ.
ເອົາ ອັນນັ້ນມັນຊອດ ເຂົາບໍ່ໄດ້
ປາຍມັນຂອງຂ້ອຍ
ກະດູກໝູ.
ກະດູກໄດ໋ຢູ່ໃນປາຍນີ້.
ເອີນະ
ເປັນຊິລິໂຄນໄດ໋.
ຮອງເພື່ອກັນຊອດເນາະ.
ເຮົາເຫັນເຂົາເຈົ້າໄປອັນ
ກະດູກຫຼັງຫູເຮົາອີກ.
ເຂົາສີດຢາມຶນໃສ່ໃນນີ້ ແລ້ວເຂົາຕັດເອົາໂລດບໍ່? ໜີບເອົາໂລດບໍ່ກະດູກ?
ເອີ ສີດຢາມຶນ.
ກວດ ກວດເອົາໂລດແຫຼະ.
ຕອນເຂົາໜີບ
ຕອນເຂົາໜີບອອກມາ ເຂົາກໍໃສ່ຢາມຶນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ເຈັບແລ້ວເນາະ. ເຈັບແຕ່ຕອນສີດຢານະ.
ຢ້ານເນາະ.
ເຈັບ
ເຂົາກໍຫຍິບ ຫຍິບ ຫຍິບ ຫຍິບເຂົ້າຊິລິໂຄນເລີຍເນາະ ອ້ນເນາະ ເຂົາຢ້ານແມ່ນເນາະ.
ເຂົາກໍປາດ ປາດ ປາດ ແລ້ວກໍຕັດ ກອດ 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 ກໍສຽງຕັດກະດູກອ່ອນນະ.
ໃກ້ໆ
ຄືເຮົາຫຍ້ຳ ຄືເຮົາຫຍ້ຳກະດູກອ່ອນໝູເລີຍ.
ຕັດ ຕັດໃນຫູນຳລະສຽງ
ເຈັບບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ ຄາວດຽວໜຶ່ງເນາະ.
ສັດນ້ອຍໆເນາະ.
ເຄິ່ງຊົ່ວໂມງກໍແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ດົນໃນນັດໄດ້ເສີມດັງນະ.
ຕັດແລ້ວເຂົາກໍຫຍິບໂລດ ຕັດອອກມາເຂົາກໍຫຍິບເລີຍ.
20 ນາທີ.
ຊົ່ວໂມງຫຼືເປັນຊົ່ວໂມງ?
20 ນາທີນະ 15 ນາທີໜຶ່ງນະ.
ເຮັດດັງຫັ້ນນະ.
ເອີ.
ຂໍແຕ່ພັກຟື້ນຊື່ເນາະ.
ມີແຕ່ສີດຢາເຂົ້າໄປກໍ
ທີ່ວ່າມັນເຖິງຊ້າ ທີ່ວ່າມັນຄ່ຳ ເຮົາລໍຄິວຊື່ໆໄດ້ແມ່.
ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເຮັດຈົນໝົດມື້ເນາະອ້ນ.
ເຮັດດັງ
ລໍຄິວ ຄິວມັນຫຼາຍ.
ເຂົາຕັດອັນນີ້ນຳເດ້ ພໍດີເປັນ 20 ນາທີ ຕັດເອົາອັນນີ້ນີ້ 5 ນາທີ.
ແປັບດຽວເນາະ.
ເຮົາແຕ່ໄລ່ເອົາໂລດ ເຂົ້າຫ້ອງຜ່າຕັດນະ ເຈົ້າຈັບເວລາເອົາໂລດ.
ແປັບດຽວ
ແປັບດຽວ.
ມີເງິນອີ່ຫຼີກໍພໍເຮັດຢູ່ດອກ ຄັນຢາກເຮັດ.
ຢາກນອນແລ້ວ.
ເອີ ອັດເດີ ຢ່າໃຫ້ເພິ່ນໄຂເດີ ຈັ່ງໃດລວກອອກໄດ້ນະ.
ລວກອອກເບິດເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ
ນະ ເມກນ້ອຍ
ວ້າວ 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 ວ້າວ.
ວ່າມັນເຫັນໄດ້
ໃສ່ເກີບຂາ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຢ່າໄປຫັກເລີຍ.
ຢ່າຫຼິ້ນນະເລີຍ
ນອນບໍ່?
ເບິ່ງກາຕູນນຳເອງອະ.
ພີ່ ພີ່ ເລັວໆ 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 ມາພີ່.
ອາປັດຊົງຜົມຫຼໍ່ອີກວ່າອ້າຍວ່າ ນັ້ນນະ. ເອົາ ເອົາ
ນີ້ດອກເບິ່ງໂມດນະ ເພິ່ນໄປຫາ.
ເອົາ ເຫັນດູໄດ້ນີ້.
ບໍ່ເຊື່ອຂ້ອຍບໍ່ມີ ຄັນບໍ່ຊື້.
ອາຈືຍ ຊິໄປໃສອ້າຍ? ໂອ້ຍ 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 ລອງຂ້າງໜ້າ ຊິໄປຫຼິ້ນໝົກບໍ່?
ນີ້ບໍ່ຫັນເບິ່ງ.
ເຮີ້ຍ ດູນີ້ໄປຍັງແລ້ວນະ.
ຫິວເຂົ້າເລີຍ ເຮົາຊິໄປກິນຫຍັງດີລູກ?
ຫຶ?
ເຮົາຊິໄປກິນຫຍັງດີ? ມັນຍັງໄປສົ່ງແລ້ວນີ້ ຫິວເຂົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້າກໍໄປຫານັ່ງກິນເລີຍ.
ເອີ ຫິວໄດ໋.
ບໍ່ຂາກົງ.
ບໍ່ໄດ້ຖື ໃຊ້ມືນີ້ແຫຼະ. ເຮົາຊິໄປກິນເຂົ້າກັບລູກເຮົາກ່ອນ. ຢາກກິນເຂົ້າແຮງໆ ເດເນາະ.
ເຂົ້າປຽກສົດຮ້ອນໆ.
ໂອ້ຍ ຢາກກິນນະເຂົ້າປຽກ. ເອີ ໄດ້ຢູ່ ເບິ່ງໂມດຢືນເຖິງ.
ຢືນເຖິງກໍໄດ້.
ເອີ ໄດ້ຢູ່ ດຶງຢືນເຖິງແບບນັ້ນ.
ເວົ້າໄປທາງ
ແມ່ນແຫຼະ.
ມາ ໄອ້ເວົ້າອີຫຍັງ.
ເອີຍ ເມກເອີຍ ແມ່ຍັງ
ຄັນ
ถามสื่อยาดีไอลูก
คนหลายเนาะ
คนหลายหลายเรียนแถวกันอยู่พี่น้องเลย
เขาบอกห้ามจอดรถ
โอเคห้ามจอดกับข้าวเดียวหนึ่งพวกเจ้าลงกันแล้ว ห้ามจอดสิเป็นเพียงโลกบ่เป็นหยังดอกเฮาก็ขนของลงซอยกัน
ไปเบิ้งไปค่ะ คนของเรา
เพื่อผ่าน
ไป
อากาศสีอิสรภาพ
เอาแม่ผักเสือล้างใส่ในกระเป๋าจนมันเต็มเลย
หืม อันนี้น้องลุง อึ๊บ
กับข้าวนี่แม่ฮันอยากลงประมาณ
อึ๊บ อึ๊บ เอา เอาบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย อยากลงโหดโหด
เอาเกิบบักหลาเด้เอามา ของก่อนวันหนึ่ง
หอมกว่าบาทหนึ่ง
บ่ได้เห็นเขาบ่ได้ใส่มานาง ไปบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบายบ๊ายบายพูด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 แต่แล้ว
น้อยบอกบอกคือมาอะไรใส่ บ่เห็น
ไปใส่ นะเอา เอาเอา แม่ไปได้แม่ ไปพี่น้องเลย
ไปมันเดียว
คนก็บักหลายหนึ่ง
อยู่ดีมีแห้ง ใจบ้านเทิงเฮือนขอขอบใจ
<laughs>
อันนั้นนั่นไผสิเผาให้
บ๊ายบาย
หมูเห็ดเป็ดไก่ให้เอาเบิ้ลมานอนเนาะโอเคจ้ะ
เบิดมานอน
ห้ำห้ำห้ำเอ้ยข่อยบ่ลืมกับห้ำเจ้า
<laughs>
คุณจ้าถึงไปทางบ้าน
หัวสัตว์
เอาอีมอนอยู่
ผักว่าตีนดำเบิดเลย
แม่เอ้ยบ๊ายบาย
โอเคเด้อวันนี้ไปเฮากับ
ไป
ส่งขึ้น รถขึ้นล่างฮอดด่านแล้วบัดนี้เฮาก็สิได้พากันไปกินข้าวก่อนกับลูกสาวสองคนป้าหิวข้าวพี่น้องเอ้ยรุ่นเลขอยู่เฮือนกะไร ท้องก็บ่สบายแน่ข้อยก็หายมหายาให้เรากินเนาะเลย เฮาก็สิได้พากันไปกินข้าวกินน้ำได้บัดนี้เนาะ
โดย
ลูกเนาะ เอาลูกสาวมานำย่านเมื่อแล้วมันค่ำมันนี่ก็5 โมงเลยพี่น้อง แล้วเฮาสิบ่กล้าเมื่อนะ
แม่มันค่ำเนาะผัดว่า
เมื่อคนเดียวผัด ข่อยก็ย่านได้พี่น้อง
คนหลัดเอาเนาะ
โอ้ยไฟสิลัดรถ ย่านแน่มันบ่เห็นแล้วเนาะย่านแหละขับรถผู้เดียวเว้าสิซะ
เอาก็ยา นั่งงออยู่พอดีแม่
ยามหนาวแห้งมืดไว้เด้มันค่ำไว้แน่
แม่นแม่น 6 โมงนี่มืดแล้ว
เนาะแนวมันแหละ ออกจากนี่เอาจะไปกินมันอย่างดีลูกอยากเนี่ย
กินหยังก็ได้
ไปกินข้าวเอาเนาะอยากกินข้าวบ่อยากนะข้าวพงข้าวผัดนะ
บ่อยากคือกัน
อันหรือว่าสดฮ้อนๆข้าวเปียกปลาอีกบ่
เปียกปลาอยู่ไส
บ่กินในห้างนี่มันเปื้อน
ข้าวเปียกปลา
ผู้ไปกินอยู่ในเมืองพุ่นแหละครับไปกะ
หม่องเก่าฮะ แซ่บบ่จ๊ะวะ
เอา เฮาก็สั่งอันเอาสั่งพิเศษเอา นั่นได้พี่น้องว่าหิวข้าวแห้งเลย อันหรือว่าไปกินอันนั้นแหนมเนืองบ่มีเมียกันนะนำ ห่อให้นั่งกินเลยไป
ทอดมีตัวทอดก็มีไป
มี ไป
นั่งกินอยู่แล้วเนาะโอเค
นั่นแหละเนาะ โอเคว่าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งที่คลิปอัน
น้องนัท
น้องนัดบัดนี้ ได้กินเนาะพี่น้องบัดนี้
แม่ ก็สิลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย